ก็ ลงมาแล้วนะครับ รถขนคอนเทนเนอร์นะครับ ภายใต้โครงการไฟฟ้าพลังงานทดแทนแบบผสมผสานบ้านเกาะจิกนะครับ เป็นคอนเทนเนอร์หนัก 3 ตันนะครับ ที่บรรทุกแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 266 กิโลวัตต์อาวนะครับ Inverter นะครับ ระบบดับเพลิง แอร์ทุกอย่าง built-in อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับ ขึ้นไป นะครับ บนทาง ขึ้นเกาะจิกนะครับ เพื่อไปที่โรงไฟฟ้านะครับ ทางนี้เราก็ปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การขนส่งก็ เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับ มีรถนำด้วยนะครับ มีรถนำเพื่อจะ บอกเส้นทางที่ดีที่สุดนะครับในการขับนะครับ กระบวนการขนส่งนี้ไม่ใช่เฉพาะรถ6ล้อนะครับแค่คันลำคันนี้นะครับ ยังมี10ล้อ นี่นะยังไม่หมดนะครับยังมี10ล้อตามมาอีกนะครับ นี่10ล้อครับกำลังตามมาครับ ครับผม นี่ก็เป็นรถคันที่2นะครับ เป็นรถคันที่2 อันนี้บรรทุกเครื่องปั่นไฟนะครับ gen นะครับ เครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับ ขนาด 50 กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าภายใต้โครงการนี้ gen จะเดินไม่เกิน 10-15% เท่านั้นนะครับ จะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่เป็นหลักครับ จึงเรียกว่าโครงการไฟฟ้าพลังงานทดแทนแบบผสมผสานครับ
เฮ้ยฝันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ก็กำลังจะไปที่โรงไฟฟ้าแล้วนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ Energy Storage System เราจะเห็นนะครับ ภาพมุมไกลก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 72 กิโลวัตต์นะครับ ถูกติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือชิ้นส่วนสำคัญนะครับ ก็คือตัวแบตเตอรี่อินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็เครื่องปั่นไฟ ตัวนี้เครื่องปั่นไฟนะครับ ขนาด 50 กิโลวัตต์ครับ ก็ยังกำลังขับตามมานะครับ